วันนี้ผมก็จะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นให้ดูนะครับ คือผมจะรีวิวจากการใช้งานจริงนะครับ ตอนนี้ผมกำลังจะดูดฝุ่นที่บ้านของผมนะครับ ซึ่งพอเปิดมาดูด้านในนะครับ ตรงตัวนี้นะครับเป็นตัวเก็บฝุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเก็บฝุ่น เราเครื่องนี้ครับ มันก็จะดูดฝุ่นมานะครับ แล้วมันจะมาเก็บไว้ในตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเห็นว่าตอนนี้ผมล้างสะอาดดีแล้วนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวผมก็จะปล่อยเครื่องดูดฝุ่นเนี่ยครับทำการ เดินให้ทั่วบ้านนะครับ แล้วก็ดูดฝุ่น แล้วเราจะมาดูอีกทีหนึ่งว่าไอ้ตัวเก็บฝุ่นเนี่ยมันเก็บมาไว้ได้เยอะไหมนะครับ ปกติที่บ้านของผมก็ แม่บ้านก็จะมาทำความสะอาดทุกสัปดาห์นะครับ แต่สัปดาห์นี้ก็คือติดช่วงสงกรานต์นะครับ ก็เลยแม่บ้านมาไม่ได้นะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ปิดฝามันนะครับ แล้วก็เรามาดูด้านหลังมันนะครับ ด้านหลังผมก็ทำการทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ทำความสะอาดจนไม่มีฝุ่นอะไรเลยครับนี่ครับด้านหลังมันเห็นไหมครับ ไม่มีฝุ่น เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าเราปล่อยให้มันวิ่งทั่วบ้านแล้วมันจะทำความสะอาดได้แค่ไหนนะครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะดูดฝุ่นนะครับ มันก็จะมีตัวถังน้ำตัวนี้นะครับ ถังน้ำตัวนี้ นะครับ ผมใส่น้ำลงไปแล้วครับ แล้วก็ใต้ถังน้ำก็จะเป็นผ้านะครับ เป็นผ้า มันก็จะทำการปล่อยน้ำมาที่ผ้านะครับ แล้วมันก็จะใช้ผ้าเนี่ยถูไปทั่วบ้านนะครับ ก่อนที่เรา จะดูดฝุ่นมันแล้วก็ เอาตัวถังนี้ครับใส่ไปใส่น้ำแล้วก็ใส่ผ้าแล้วก็ใส่ไปด้านหลัง เรียบร้อยครับ ทีนี้ ก่อนที่เราจะทำการใช้งานมันนะครับ เราก็ต้องเปิดสวิตช์ด้านในก่อนครับ นี่ปุ่มนี้ ปุ๊บ มันจะมีสังเกตดูจะมีสัญลักษณ์ Wi-Fi ด้วยครับตรงนี้ มันจะต่อ Wi-Fi กับที่บ้านของเรา แล้วเราก็สามารถ control ดูการทำงานของมันผ่านแอปพลิเคชันได้นะครับ สัญลักษณ์เชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้แต่ในที่นี้ผมใช้มือถือในการถ่ายวิดีโออยู่นะครับ ก็เลยสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันไม่ได้นะครับ ผมก็เลยต้องมากดปุ่มตรงนี้ นะครับ กดไปหนึ่งครั้ง แล้วก็กดไป อีกครั้งหนึ่ง
เริ่มทำความสะอาด
มันจะมีข้อความเป็นภาษาไทยนะครับ ว่าเริ่มทำความสะอาด นะครับ หลังจากนั้นก่อนที่มันจะเริ่มทำความสะอาดเนี่ย มันจะทำการสแกนพื้นที่ภายในห้องภายในบ้านของเรานะครับ เป็นแบบ3มิตินะครับ 3D เราก็สามารถเข้าไปดูในแอปพลิเคชันได้นะครับ จากนั้นมันก็จะทำการเดินทำความสะอาดไปเรื่อยจนทั่วห้องของเรา เดี๋ยวหลังจากที่มันได้ทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ผมก็จะมาทำการถอดออกมาให้ดูนะครับ ว่ามันดูดฝุ่นทั้งบ้านของผมเนี่ย มันดูดมาอยู่ เก็บไว้ในถังของมันได้เยอะหรือไม่ สังเกตครับเห็นไหมครับ ตามซอกตามมุมเห็นไหมครับ มันก็จะสามารถเข้าไปได้หมดเลยนะครับ มันฉลาดมากเห็นไหมครับ มันไปได้หมดเลยครับ ไปทุกซอกทุกมุมทุกเลี้ยวครับผม ไปได้หมดเลยครับ โอเค เดี๋ยวเอาเป็นว่าให้มันดูดให้เสร็จก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะทำการมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันทำความสะอาดได้มากน้อยแค่ไหน ก็หลังจากที่ผมได้ใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดไปทั้งบ้านแล้วนะครับ เราก็มาดูกันนะครับว่ามันดูดฝุ่นบ้านผมมาได้เยอะไหมครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลยครับ เต็มเลยครับ มาดูที่เครื่องดูดฝุ่นเราด้านล่างกันดีกว่าครับ ด้านล่างก็จะประมาณนี้ครับ ก็มีฝุ่นเกาะอยู่เล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวก็เอาผ้าเปียกน้ำทำความสะอาดเล็กน้อยที่ตัวเครื่องก็ได้แล้วครับ ทีนี้เรามาดูฝุ่นกันนะครับ ผมจะไปแกะในห้องน้ำนะครับ ดูนะครับ เยอะไหม แนะนำว่าตอนแกะก็ให้ใช้ใส่หน้ากากด้วยนะเพราะเป็นฝุ่นที่ละเอียดมากนะครับ แล้วก็ หรือใช้น้ำช่วยก็ได้นะครับ แกะก็เปิดตรงนี้ครับ แล้วก็ผลักออกไป นี่ก็จะเจอฝุ่นประมาณนี้ครับ นี่ครับ นี่คือฝุ่นนะครับ ที่เครื่องดูดฝุ่นเก็บกวาดมาให้นะครับ ก็ถือว่าเยอะใช้ได้อยู่นะครับ เป็นฝุ่นที่ค่อนข้างที่จะละเอียด บางทีเรากวาดเอง อาจจะบางส่วนที่เข้าไปไม่ถึง อาจจะไม่ได้เอาออกมาได้นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ครับใช้ได้ประหยัดแรงไปเยอะครับผม ก็ใครที่สนใจก็ลองดูครับ